ข้าอยากจะไปกับท่าน ผู้งดงามดั่งดวงดาว ท่านพร้อมจะไปเป็นดวงดาวบนฟากฟ้ายามค่ำคืนกับข้าจริงหรือ มากุดิ จริงสิเพคะ ถ้าได้อยู่กับท่านไม่ว่าที่ไหนก็จะ
หมอนั่นทำอะไรอยู่กันนะ
<sighs> จับได้แล้ว
เออนี่ นายชอบเหรอของพวกนั้นเนี่ย
อืม ชอบสิ สำหรับฉันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นของที่น่ารัก ของที่ระยิบระยับ ของหวานหวานของนุ่มฟูนุ่มฟู ก็ชอบหมดทั้งนั้นแหละ เพียงแค่ได้เห็นได้เอามากอดแนบอกไว้แบบนี้ใจฉันก็เต้นตูมตามไม่สามารถต้านทานสิ่งของเหล่านี้ได้เลยล่ะ ก็ช่วยไม่ได้ไงก็คนมันชอบไปแล้วไงอืม
เออ
วันสำคัญเหรอ พิธีวันพรุ่งนี้ ฉันที่เป็นลูกคนรองกับลูกสาวประธานกลุ่มโครินได้แต่งงานกัน กลุ่มโลกะของเราควรจะมีแบ็คระดับบิ๊กหนุนหลังเยอะเลยแฮะ สำหรับผู้ลูกกระจอกแล้ว มันควรจะเป็นวันสำคัญจริงๆนั่นแหละนะ โดยเฉพาะสำหรับพ่อแล้วก็เหมือนได้กำจัดฉันที่เป็นลูกไม่เอาไหน ป่วยง่ายเรียนก็ไม่จบ ด้วยเหตุผลที่ได้ประโยชน์เน้นๆทางแบบนั้น คงไม่มีวันไหนที่น่ายินดีไปมากกว่าวันนี้แล้วล่ะ
นายน้อย
อะไรล่ะ มันก็เรื่องจริงนี่นะ สำหรับนายแล้วเจ้านั่นน่ะอาจจะเป็นพระคุณที่เก็บนายมาเลี้ยงไว้ก็เถอะนะ แต่สำหรับฉันแล้วมันก็แค่พ่อเลวๆคนนึงนั่นแหละ
ไม่ครับ กระผมไม่ได้ไปสื่อถึงอะไรพวกนั้น แค่ไม่อยากให้นายน้อยพูดอะไรที่มันด้อยค่าตัวเองแบบนั้นครับ
เอ้ย คิดคิดดูแล้วนายนี่โชคไม่ดีเอาเลยนะ ถ้านายไปดูแลพี่ชายฉันแทน ป่านนี้นายคงจะมีอนาคตดีแท้ๆ
ไม่ครับ กระผมได้มาดูแลนายน้อยแบบนี้เนี่ย กระผมมีความสุขมากๆครับ